เจ้านี้เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดที่จะส่งจีนนะครับขอเชิญข้างในฮะ
8 ถึง 10 ปีตัวนี้
อันนี้เป็นไม้8 ถึง 10 ปีนะครับ แต่ต้องแนะนำก่อนนะฮะ8 ถึง 10 ปี อย่างตัวเนี้ย8 ถึง 10 ปีมันก็มีที่ว่านี่คือแซะกับพีเรียบร้อยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่เวียดนามเดี๋ยวนี้ ต้นอายุน้อยเขาไม่ค่อยขาย เพราะว่าเขา
อ๋อ
มันได้น้อย
จะเลี้ยงไว้ที่ถึง
มันได้น้อย
ประมาณ12 ปีขึ้นไปไหม
2 ปี เดี๋ยวจะพาไปดูต้น 15 ปีของเขาที่ขาย2 ล้านอยู่หลังบ้าน
สดาวันนี้เราทั้งสองคนนะครับได้มาดูพยุงเวียดนามกันอีกทีหนึ่งก็คือที่เขาเรียกว่าเสือโดนะครับเสือโดในภาษาจีนเขาจะเรียกว่า
เยี่ยนหนาน
เย่หนานฮวงหัวลี่เย่หนานฮวงหัวลี่นะครับเนี่ยคือเป็นต้นที่อายุประมาณสักไม่เท่าไหร่นะครับ6 ปี 7 ปีได้
คือพูดง่ายๆว่าทั้งพยุงไหหลำและพยุงเวียดนามก็คืออยู่ในกลุ่มของไม้ฮวงหัวลี่นะครับพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นผู้ปลูกเนี่ยไม่ต้องไปแยกหรอกนะครับบางทีคนเอ้ยอยากได้ปลูกแต่ไหหลำบางคนไปติดภาพของคำว่าเวียดนามแต่เรามามองดูในเรื่องของลักษณะว่าอะไรที่มันสามารถที่จะดูแลได้ง่ายนะครับแต่ว่าข้อดีของตัว เยี่ยหนานฮองหัวลี่เนี่ยนะครับก็คือมันเลี้ยงดูได้ง่ายนะครับมันเลี้ยงดูได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวเร็วแข็งแรงทนทานต่อโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนที่ไปติดคำว่าไหหลำไหหลำเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนใจหรือว่าอยากปลูกในที่จริงเนี่ยท่านเป็นผู้ปลูกเองเนี่ยท่านจะรู้นะครับเมื่อท่านเอาไปปลูกเนี่ยระหว่างไหหลำแท้ๆกับ
ตัวเร็ว 2 ล้านใช่ไหม
ตัว เวียดนามเนี่ยพยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามเนี่ยที่จริงเนี่ยควรเปลี่ยนคำพูดควรเปลี่ยนทัศนคติแล้วนะเกี่ยวกับคนแรกเราควรเรียกว่าไม้ฮวงหัวลี่เพราะฉะนั้นเวลา พ่อค้าเขารับซื้อเนี่ยเขาจะเรียกก็คือในนามของ
ฮวงหัวลี่ทั้งหมดครับ
ฮวงหัวลี่อย่างเดียวเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูนะครับ ต้นที่มันใหญ่นะครับที่บ้านเฮียแกที่ท่านเป็นคนรับซื้อไม้ที่อยู่ฝั่งเวียดนามนะครับบ้านท่าน
ครับ เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับอันนี้เป็นเยี่ยหนานฮวงหัวลี่หลายๆคนที่เข้าใจว่าไหหนานฮวงหัวลี่แพงที่สุดดีที่สุดนะครับไม่ใช่อย่างเดียว ไหหนานฮวงหัวลี่ก็แพงเยื่อหนานฮวงหัวลี่ก็แพงสรุปแล้วฮวงหัวลี่ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นตัวที่แพงที่สุดในตลาดจีน2อันดับแรกมันจะคู่กันมาตลอดนะครับแล้วฉีกออกไปอย่างอื่นเลยวันนี้เราจะพามาดูนะครับของพยุงเวียดนามของจริงๆเลยต้นละ2 ล้านบาท2 ล้านบาทไม่ใช่ว่าเราตั้งราคาเองนะครับไม่มีนะครับอันนี้คือพ่อค้าที่เป็นเจ้าที่รายใหญ่สุดแล้วมีคนจีนซื้อแล้วด้วยต้นนี้นะครับต้นนี้มูลค่า2 ล้านบาท2 ล้านบาทอายุเท่าไหร่อายุ15 ปีนะครับ15 ปีนี่เป็นเรื่องจริง
15 ปีแล้วก็มี 20 ปี เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่า ไม้เล็กหรือไม้ใหญ่เนี่ยยิ่งไม้ใหญ่เนี่ยยิ่งราคายิ่งจะสูงนะครับ ยิ่งจะสูง
เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของเลยครับเจ้าของจริง
เดี๋ยวพามาดูเลยเดี๋ยวพามาดูนะฮะเดี๋ยวพามาดู
นี่ผมแนะนำนิดนึงนะครับว่าคนนี้นะครับคุณเจืองใช่ไหม
ค่ะ
เป็นพ่อค้ารายใหญ่สุดของประเทศเวียดนามของประเทศเวียดนามนะครับอันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่ากระบี่มือหนึ่งกระบี่มือหนึ่งของประเทศเวียดนามในเรื่องของเสือโดเสือโดก็คือเยี่ยหนานฮวงหัวลี่คือพยุงเวียดนามถ้าพูดถึงพยุงเวียดนามนะครับต้องถามคนนี้ในเรื่องของการขายไม้ซื้อไม้ขายไม้การปลูกการตัดการดูแลรักษาทุกอย่างนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้รับความกรุณานะครับจากท่านให้ ถ่ายทำข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับให้ไปนำเสนอให้คนไทย ได้ชมกันนะครับว่ามันดีจริงไหมมันแพงจริงไหมต้นนี้นะครับอายุ15 ปีนะครับแล้วก็ฟังจากปากเขาเลยครับ
Cái này bao nhiêu năm anh?
Cây này 25 năm.
15 ปีค่ะ
15 ปีจริงนะครับ15 ปีแล้วมูลค่าเท่าไหร่ครับให้ถามมูลค่าจริงๆเลย
Cái này giá bao nhiêu anh?
Giá cây này nếu từ Việt Nam đồng là 1 tỷ, hơn 1 tỷ.
อันนี้ ราคาเป็นเงินไทย2 ล้านบาท
ถ้าเป็นเงินเวียดนามเท่าไหร่ฮะ
เป็นเงินเวียดนามจะเป็น เท่าไหร่10 ล้านวะ10 ล้านดองอ่ะ
2 ล้านประมาณ14
สิบเออใช่ใช่
14
ไม่
140 ล้าน
ใช่ใช่ 140ร้อย
โอเคครับ เป็นเงินเวียดนามนะครับ140 ล้านดอง
ล้านดอง
140 ล้านดองนะครับ
ใช่
ฟังไม่ผิดนะครับ140 ล้านดองก็คือถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่2 ล้านบาท
ล้านบาท
แต่หน้า
แต่ต้นนี้เขาจะไม่ขายเขาจะเลี้ยงอีก5 ปีมันราคาจะประมาณ15 ล้าน
15 ล้าน
ใช่เขาไม่ขาย
อีกกี่ปีนะฮะ
5 ปี
ถ้าอีก5 ปีก็อายุประมาณ20 ปี ถ้าอายุ20 ปีมูลค่าถึง
ราคาสูง
กี่ล้าน
5 ล้าน
15 ล้านบาท
เพราะว่าต้นนี้เขาเจาะดูแล้วลายมันสวยแล้วก็
อ๋อเขาเจาะดูแล้วลายมันสวย
ใช่แก่นใหญ่มากแล้วค่ะ
วิธีการที่เขาดูว่า
วิธีการที่เขาดูยังไงว่า
เวลา
คือยังไงครับ
อาจจะเขาไม่ดูลำต้นมันใหญ่นะ แต่เวลาเขาเจาะเข้ามาหมดตรงขาวแล้วยิ่งตรงขาวมันเล็กอะ ต้นมันยิ่งแพงเพราะว่าแก่นด้านในมันจะใหญ่
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็คือสรุปก็คือต้นไม้แต่ละต้นมันอยู่ที่ว่าการประเมินราคามันอยู่ที่ว่าแก่นมันใหญ่ขนาด
แล้ว
ลายไม้
ใช่
ใช่ไหมฮะเวลาเราใช้ อุปกรณ์ในการเจาะดูเนื้อไม้เนี่ยแค่เจาะเข้าไปประมาณนิดเดียวเนี่ยมันจะรู้ละว่าเนื้อไม้แก่นขนาดเนี่ย
หมดอันขาวเวลาเห็นสีแดงออก
มันถึงจะตีเป็นราคา
ถ้าสีขาวเยอะไม่แพงนะครับถ้าสีขาวเยอะ
สูง แต่
บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราสั่งเมล็ดพันธุ์ต้นกล้านะครับจากคนนี้เลยนะครับคุณเจียงเลยซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของเรานะครับเราทำเรื่องพยุงไหหลำเราก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับคือเถ้าแก่หวังนะครับต้องเป็นเบอร์หนึ่งต้องเป็นตัวจริงในเรื่องของแต่ละเรื่องนะครับถ้าเราจะทำที่สองเราไม่เอาครับ ถ้าเราจะทำเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นถ้าคุณไม่เริ่มจากของที่ดีที่สุดคุณจะทำได้ดีที่สุดได้ยังไงมันยากนะครับ อย่างนี้ก็คือว่า ท่านรับประกันเลยว่าจากสวนเนี้ยทั้งสวนเนี้ยเป็นสายพันธุ์ดีมันอยู่ที่สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ดีก็คือว่าต้นเนี้ยมูลค่าตั้ง2 ล้านบาท
ใช่
ใช้เวลาปลูก15 ปีต้นนี้คือพ่อแม่พันธุ์ที่ดีที่สุดและสวนนี้ทั้งสวนนะครับคือพ่อแม่พันธุ์ที่ดีเขามีแปลงเดี๋ยวเราจะพาชมในอันดับต่อไปนะครับ
ถ้ามีแปลง
เขามีแปลงที่คัดสายพันธุ์โดยเฉพาะเลยนะครับคัดสายพันธุ์ไม่ใช่ว่าคุณปลูกยังไงก็ได้คุณปลูกตัวไหนมันก็มีแก่นหมดลายไม้สวยหมดไม่ใช่นะครับคุณต้องถามจากมืออาชีพซึ่งเขาทำมาเนี่ยเป็นชั่วอายุที่2แล้วนะฮะรุ่นที่2ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำเขาทำมานานแล้วคนที่ส่งเยอะที่สุดในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเนี่ยส่งไปจีนเยอะที่สุดคือคนนี้นะครับ 2,000 ตัน 2,000 ตันต่อปี
ต่อปีหนึ่ง
มันเยอะมากนะครับ 2,000 ตัน เรื่องสายพันธุ์ของหงมู่ไทยแลนด์ทั้งหมดรับมาจากสวนนี้นะครับซึ่งคุณมั่นใจในเรื่องสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวชม พาชมนะครับรุ่นต่อไปไม่ได้มีต้นเดียวนะครับคือรอบบ้านเนี่ยเขาจะปลูกไว้เลยนะครับเงินทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจได้ในเรื่องของเมล็ดนะฮะเรื่องของเมล็ดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเข้าแก่นทุกต้นแน่นอน
ต้นนี้จะอัน
อันนี้กี่ปีครับ
อันนี้คือต้นใหญ่เทียบกับต้นเล็กๆ
นี้เท่ากันแต่ต้นนี้จะเล็กกว่า
อ๋อ
นะตัวนี้ก็ยังไม่แตกเท่าไหร่เห็นไหมฮะไปดูต้นใหญ่กันนะครับมาดูต้นใหญ่กัน
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณฝนรบกวนถาม
<coughs> อายุเท่ากันเลย
เขานิดนึงถามนะ
Cái này cùng tuổi bao nhiêu?
Với lại 25
เล็กกว่าเพราะว่าต้นนี้อยู่ตรงนี้ดินมันไม่ดีกว่าแล้วก็
Quả sang
แล้ว
ประมาณ1.5 ล้านประมาณ1,500,000 บาทนะครับตัวนี้อายุเท่ากันนะแต่ว่าราคาต่ำกว่านิดนึงนะครับ
ประมาณ4 เมตรกว่าเนาะกระป๋อง
Tức là
4 เมตรนะครับนะ
tuổi rất là cao.
อันนี้ 4 ปีต้นนี้4
ถ้าตัว
อันนี้4 ปีนะครับลองมาดูเอามาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าต้น4
มาดูใกล้ๆ
ปีอายุเท่าไหร่ เนี่ยครับ
อันนี้ใหม่นะไหม
มาดูนี่นะครับ4 ปี
Lúc 5 năm.
อันนี้ ฟังจากเจ้าของจริงที่เขาปลูกนะครับใครที่บอกว่าพยุงเวียดนามโตช้าลายไม่สวยนู่นนี่นั่นนะครับไม่ใช่ ที่จริงแล้วโตเร็วมากเนี่ย4 ปีได้ขนาดนี้มีแก่นหรือยัง
Cái này trong con có
คุณฝน
Có lỗi rồi, cái đấy có lỗi.
มีแล้ว
Tí nữa là
4 ปีเริ่มมีแก่นแล้วนะครับ
anh lấy cái khoan này, anh khoan trong là cho.
เดี๋ยวเขาเจาะให้ดู
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไม้เจาะให้ดู
เจาะเมื่อไหร่ครับ พอเจาะต้นนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ มาพิสูจน์กันเลยใครที่บอกว่าไอ้ต้นที่ผมปลูกที่น่านนะครับ5 ปีแล้วมีแก่นเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับมาดูที่นี่4 ปีเขาจะเจาะให้ดู
เดี๋ยวไปเจาะข้างหน้า
นะครับ มันอยู่ที่สายพันธุ์
เดี๋ยวไปเจาะที่ข้างหน้านะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นข้างหน้ากันนะครับ
จุดต้นข้างหน้า